ยน ร่นตกหลุมนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พา คนอ้วนนะครับผม
เอา
มาเอาเอาเอา มาหาซีดอโพเงินครับ มาทักทายซีดอโพเงินครับเอ้ยมัน ร่นตกหลุมนะครับผม
โอ้ตกหลุมพี่น้องเอ้ยมือครับ
โอ้อันตรายมากครับผม
โอ้ มาหา
มาหาหยอกนะครับผม มาหยอกยั่วโมโหนะครับผม ซีดอโพเงินนะครับเพราะว่าเขาเป็นช้างชอบโยน ชอบโยนหัวสับปะรดนะครับ
ฮะ อ๋อ ไป
นี่คนอ้วนได้อาวุธใหญ่นะครับผมไม่กลัวนะครับผม
ไป
<laughs> มีไม้ตะบองด้วยนะครับแต่ว่าน้อง ก็ไม่กลัวคุณอ้วนเหมือนกันครับ
เอา
<laughs> คุณอ้วน
ดูนะครับ ขวดน้ำครับผม
เราจะควรจะโยนขวดน้ำเข้าไปนะครับ
เย็บ
ส่งมาส่งมาเร็ว
<laughs>
เก็บส่งมาให้คุณอ้วนเร็ว
เย็บมา
สงสัยรู้มั้งครับว่า ไม่เจ็บแน่ครับถ้าโดนมา ถ้าโยนมา เฮ้ยเฮ้ยคุณอ้วน
เย็บมา
อะไร อ่า
เฮ้ย
เอ้าคุณอ้วนเขาเขียวอะไรคุณ โอ้เขานึกว่ามีน้ำนะครับผม อ่าเปิดฝาจริงเปิดฝาด้วยครับที่แท้ไม่มีน้ำนะครับผม คุณอ้วนหลอกเลยครับนี่คุณอ้วน คุณอ้วนตก ตกหลุมคุณอ้วนเอาขวดน้ำให้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
นี่แน่ครับผมโทษฐานที่เอาขวดน้ำเปล่าไปให้นะครับผมไม่มีน้ำนะครับ เอาขวดน้ำไปให้แบบไม่มีน้ำโยม ก็เลยให้โทษมานะครับผมทำโทษคนอ้วนแล้วนะครับ โดยมีหัวสับปะรดนะครับ เป็นหัวสับปะรดเข้ามาให้คนอ้วนนะครับ
ดูครับดู ไปครับผม
อุ้ย แต่อีกแล้วครับหัวหนึ่งครับ คุณอ้วนเข้าไปอีก
อุ้ย
โอ้ น่ากลัวมากเลยครับ หาอะไรอีกครับนี่
เอ๊ะ
เอาได้อีกแล้วครับ เอาหลบดีๆนะครับ อู้
โอ้
โยนแรงมากเลยครับ
หนู หันหลังมาหันหลังมา
คุณอ้วนลองสั่งลองสั่งสวัสดีคุณอ้วน
ไป สวัสดีครับไปเร็วเร็วสวัสดีครับมารอเร็ว ครับ ครับไปลูกครับครับครับไปดิ ครับเลยครับเออ
เฮ้ย
เอ๊ะ รู้ไหมว่าใครใหญ่
ดู สายตานะครับผม สายตาไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ครับ
ตา
ตาเหลือกๆนะครับผม รู้ไหมว่าใครใหญ่ นี่คุณอ้วนใหญ่นะนี่
รู้ไหม ฮะ ครับ ครับลอยเร็วครับไปดิเสียง ครับ
คุณอ้วนคุณอ้วนระวังระวัง ระวังระวัง <laughs> รู้ไหมว่าใครใหญ่
เฮ้ย
เอ้ยโอ้
เป็น
โดนเต็มๆเลย
ครับ โอ้จับเลยเลยครับผม
โดนตัวไหนครับเมื่อกี้
มือครับผม
โดนมือคุณอ้วนนะครับ
มือบางใหม่พอดีเลยครับผม
โอ้ โอ้เขาแสดงว่าเขาพัฒนาขึ้น
ครับ
พัฒนาฝีมือได้มากได้เร็วมากครับ
ขออีกครั้งครับ
ขออีกครั้ง เฮ้ยรุ่น ดูสายตานะครับผม
โอ้โห
อือ ถ้าโดนดอกนี้มีสลบไปนะครับผม
ดูดู
โอ้ดูหน้าตานะครับผม ดูหน้าตา เอาการนะครับผม
ครับ
เอาเรื่องอยู่นะครับนี่
เรื่องนั้น
เล็กๆแต่ว่าใจใหญ่นะครับ
ครับไปเร็วลูกเร็วครับมาเร็ว ครับมารอเร็วลูก ครับมารอเร็ว
แต่ก็
ครับ
ไม่น่ากลัวอะไรนะคุณอ้วนเนาะแค่โยน
ครับ
ขู่เราเฉยๆครับเข้าไปถึงแล้วก็ สบายนะครับผม ไม่ใช่ว่าช้างจะเป็นช้างดุร้ายอะไรนะครับแค่เขา เฮ้ยแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาหัวแตกแน่เลยคุณ ดูคุณอ้วนหลบครับ คุณระวังหัวแตกเลยคุณอ้วน เฮ้ยหันหน้ามาผมนะคุณอ้วน ถอยก่อนครับผมผมกลัวเหมือนกันนะครับ อู้ โยนสูงนะครับแต่ว่าคุณอ้วนหมอบนะครับ วันนี้ไม่มีงานเล่นนะครับมาหาหยอกช้างเขาเล่นนะครับ <laughs> มาหาหยอกช้างเขานะครับ หาเรื่องน้องซีดอโพยเงินครับ
หันหลังมาหันหลังมาไปหลัง เอ๊ะ เฮ้ย
เอา ทำคุณอ้วนลองขู่ดิคุณอ้วนลองขู่ลองขู่หน่อย
เฮ้ย
ลองขู่หน่อยครับเฮ้ย
เอา
ให้คุณอ้วนขู่นะครับผมขู่แต่เขาก็ ไม่กลัวนะครับ เพราะเราไม่ใช่ควานเขานะครับ
เอาอยู่เฉยลูกอยู่เฉย
ให้พี่ เอฟ ซี นะครับผมว่าช้างกับควานนี่ใครจะปั้มใครอยู่นะครับผม ผมเล่นคนนะครับผมผมเล่นคนอ้วนนะครับว่า เอ้ย เอา
ไปไป
คุณลังกาเข้าไปอีกไหม <laughs> อู้สีโดเงินหลายการมากเลยครับนี่ เอาเรื่องนะครับนี่ สงสัยน่าจะไม่ถูกกันมาตั้งแต่ก่อนนะครับผม สงสัยจะบาดหมางกันมาตั้งแต่นานแล้ว ก็หาจังหวะนะครับที่จะ เล่นงานเรานะครับผม
เอา
นี่ก็คือบุคลิกของช้างแต่ละเชือกนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เป็น แนวทาง ป้องกันตัวเองนะครับ คืออย่าคิดว่าช้างจะน่ารักและก็แสนรู้เสมอไปนะครับ เขาก็มีนิสัย ประจำตัวของแต่ละเชือกนะครับ เขามีนิสัยประจำ ตัวของเขาเองนะครับ นี่ก็คือช้างที่มีบุคลิกที่ อันตรายนะครับ มานี่ มาเลย เอาเล็งเล็งวะเล็งวะจะเอาใคร จ้องแล้วเอาใคร จะเอาใคร เอ้ย
ต้องไปเป่าไงครับพี่น้อง
อันนี้เป้าใหญ่นะครับผมเลือกเลือกเป้าใหญ่อย่างเดียวเลยครับ เป้าเล็กอย่างเราเขาไม่มองนะครับ เอาเอาทำอะไร
ถอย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 
นี่ก็คือมา มาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ว่าบุคลิกของช้างนะครับ แต่ละเชือกนิสัยดีแล้วก็ไม่ดีนะครับผมให้ เวลาถ่ายรูปเวลาเข้า มาหาช้างเข้ามาสัมผัสช้างให้เป็นบทเรียนนะครับ ให้เป็น ข้อคิดแล้วก็เป็น เหตุการณ์หรือว่าบทเรียน ให้จำไว้นะครับผมว่าช้าง ก็มีนิสัยที่น่ากลัวและก็น่ารักปะปนกันไปอยู่นะครับ ถ้าไม่มีควานแนะนำนะครับ ห้ามเข้าใกล้โดยเด็ดขาดนะครับผม ก็เลยพวกเราพวกเราก็คือควานช้างเรารู้วิธี แล้วก็ รู้หลักการของช้างแต่ละเชือกแต่เราไม่ประมาทนะครับ เราอยู่ห่างๆนะครับผมเพราะโซ่เขาก็ใหญ่ แล้วก็เขาก็ติดโซ่ติดปลอกขาอะไรที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็คือ เป็นบทเรียนแล้วก็ให้ เอฟ ซี ได้ระวังกันนะครับผม เวลาถ่ายรูปกับช้างหรือว่าเล่นกับช้างให้ระวังด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็พามาดูซีดอโพเงินนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าผมจะไปถ่ายเชือกไหนให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม ลาไปด้วยลูกนี้นะครับผม อำลา เอฟ ซี ไปด้วยหัวสับปะรดลูกนี้นะครับ นี่คุณอ้วนเรียกเลยครับ เอ้ยจับได้นะครับผมเต็มเต็ม <laughs> แม่นมากเลยนะครับ
อ๋อเขาว่าเป็นมือโกกระเป๋าครับผม
ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ